มาถึงบทที่เกี่ยวกับข้อความตัวหนังสือนะครับ หรือวิธีการใช้งานฟอนต์ ขั้นแรกเนี่ยเรามาเรียนรู้วิธีการพิมพ์ข้อความสั้นๆกันก่อนนะครับ เวลาเราจะพิมพ์ฟอนต์เนี่ยเราต้องคลิกไปที่เครื่องมือ Horizontal Type Tool นะครับ จากนั้นเข้าไปเลือก ชื่อฟอนต์ นะครับ รูปแบบนะครับ เลือกรูปแบบฟอนต์ตัวเอียงตัวโบ ตัวหนานะครับ ปรับขนาดนะจะปรับที่ตรงนี้นะครับ จะปรับใช้ปรับค่าหรือจะเลือก จาก list ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ จะเป็นการปรับสีฟอนต์นะครับ นี่ผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อได้ดังนี้นะครับ ให้คลิกพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไป เมื่อเราได้ข้อความนะครับ ที่เราพิมพ์ลงไปแล้วเนี่ย เราสามารถ กด Ctrl ค้างไว้ ก็จะสามารถ ย้ายตำแหน่งนะครับ ข้อความหรือ ไปที่มุมอย่างนี้ แล้ว ย่อขยาย ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ เราโอเคกับฟอนต์นี้แล้วนะครับ ต้องการจะออกสิ้นสุดการพิมพ์นะครับให้กด Ctrl Enter บนคีย์บอร์ด ผมลองพิมพ์อีกข้อความหนึ่งด้านล่าง ปรับขนาดให้เล็กลง ซ้าย กด Ctrl ค้างไว้แล้ว ลากไปอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ กด Ctrl Enter ออกจาก การพิมพ์ ในกรณีที่ผมต้องการจะเปลี่ยนสีฟอนต์นะครับ ให้ไปที่ ช่องสีแล้วเปลี่ยนสีตามต้องการนะครับ เมื่อได้สีตามต้องการแล้วคลิกโอเค การพิมพ์ข้อความสั้นๆก็ประมาณนี้ครับ